จ๋า โอ้ยจ๋าลูกจ๋าอยู่ตรงนี้ลูกอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้นะคะกินข้าวอิ่มแล้วกินข้าวไป เนี่ยค่ะแม่ให้กินข้าวไปแล้วเมื่อกี้ กลับมาบ้านแล้วนะคะ คนเก่งนอนก่อนนะคะลูกอย่าเพิ่งเดินไปไหนนะคะ อย่าเพิ่งเดินไปไหนนะคะ คุณหมอโกนขนนะคะ โกนขนเพื่อเอ็กซเรย์ อัลตราซาวด์นะคะ อืมกินข้าวเหรอลูก กินข้าวเยอะเลยเมื่อกี้ แม่ซื้อของอันนี้นะคะมาให้ข้าวสวยกินบำรุงนะคะคุณหมอบอกอันนี้ดีค่ะแม่เกียงก็ซื้อมาให้ข้าวสวยกินนะคะเมื่อกี้กินไปช้อนโต๊ะหนึ่งเลยค่ะ คนเก่งนะคะ กลุ่มนี้ก็หิวอยากกินมั่งแม่ก็ต้องเอาอาหารอย่างอื่นเทให้กินกันนะคะเมื่อกี้เนาะเห็นข้าวสวยกินก็อยากกินกันเดี๋ยวก่อนลูกอย่าเพิ่งมาลูก อืม ข้าวสวยดีขึ้นแล้วนะคะคุณหมอยังหาสาเหตุไม่ได้นะคะแล้วคุณหมอรอผลเลือดแล้วก็ผล น้ำที่เจาะออกมานะคะว่าจะไปตรวจดูอีกทีว่าเป็นอะไรกันแน่นะคะ แต่ ผลเลือดของข้าวสวยเนี่ยออกมาเนี่ยค่าไตค่าตับค่าอะไรต่ออะไรดีหมดเลยค่ะเลือด เม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดแดงดีหมดเลยค่ะไม่มีปัญหาอะไร แต่มีน้ำในช่องอกนี่คือคุณคุณหมอบอกว่า มันมีก้อนอยู่ข้างในก้อนก้อนหนึ่งไม่รู้เป็นก้อนอะไรคุณหมอเขาจะส่งเข้าไปตรวจอีกทีนะคะแล้วผลออกมาเมื่อไหร่นะแม่เก่งจะแจ้งให้ เอฟ ซี ได้ทราบกันนะคะว่าก้อนนั้นคือก้อนอะไรนะคะ ข้าวสวยดีขึ้น กินข้าวได้ วันนี้ค่ารักษาข้าวสวยก็อยู่ที่ สี่พันแปดร้อยสามสิบห้า บาทนะคะ สามสิบห้า บาทหรือสามสิบนี่แหละประมาณนี้ค่ะ ไปโรงพยาบาลใกล้ๆบ้านแถวบ้านนะคะตอนแรกไปโรงพยาบาลออมสินแล้วมาออมสินบอกว่าน้องต้องแอดมิดค่ะอย่างนี้ต้องแอดมิดเลยเพราะอาการหนักอะไรเงี้ยค่ะแต่แม่เกียงก็เลยไปอีกโรงพยาบาลหนึ่ง เขาก็บอกว่า เจาะเลือดเอ้ยเจาะน้ำออกมาแล้วแล้วน้องไม่ต้องไม่ต้องแอดมิดก็ได้อะไรเงี้ยค่ะแต่แม่เกียงรอให้ผ่านไปสองชั่วโมงก่อนค่ะถึงจะรับน้องกลับมาแม่เกียงนั่งเฝ้าน้องที่โรงพยาบาลเลยค่ะเพราะว่าแม่เกียง ตอนที่พาทาโร่ไปเจาะที่อีกโรงพยาบาลหนึ่งอะค่ะ ก็เจาะเสร็จกลับบ้านเลยเงี้ยพอมาถึงบ้านประมาณชั่วโมงชั่วโมงกว่าๆค่ะทาโร่ก็แบบหายใจไม่ไม่ดีขึ้นแล้วก็ อันตรายนะคะจนแบบทาโร่ได้จากไปเลยอะค่ะทีนี้พอถึงน้องข้าวสวยเนี่ย แม่ก็เลยให้อยู่ในตู้ออกซิเจนไปก่อนสองชั่วโมงค่ะเพื่อไม่ให้น้องเกิดอาการแบบเดียวกับทาโร่นะคะ ทีนี้น้องก็ได้รับน้องแม่ได้รับน้องกลับมาบ้านแล้ว แล้วก็ให้กินข้าวกินอะไร แต่งตัวแล้ว คนเก่งนะคะ อาการเริ่มจะเหมือนปกติแล้วนะคะ ข้าวสุกก็เรียก กลุ่มนี้ก็กินข้าวเหมือนกัน <laughs> แม่ก็เอาข้าวให้กินกัน เห็นข้าวสวยกินก็อยากกินมั่งแต่กินคนละยี่ห้อนะคะ ข้าวสวยนี่กินยี่ห้อนี้เพื่อ เอ่อ บำรุงร่างกายของข้าวสวยนะคะ คุณหมอบอกว่าให้กินตัวนี้แล้วจะดีนะคะ กระป๋องนี้กินได้สองวันค่ะ คุณหมอบอก แต่งตัวก่อนค่ะ ขอบคุณนะคะ แล้วคุณหมอนัดอีกทีนะคะ วันอาทิตย์นะคะ แต่ว่าคุณหมอว่าถ้าน้องมีอาการผิดปกติเมื่อไหร่พาไปทันทีเลยค่ะ พาไปดูอาการใหม่ทันทีเลยค่ะ เพราะว่าคุณหมอก็ไม่รู้ว่าน้ำมันจะกลับมาอีกตอนไหนนะคะ น้ำที่อยู่ในในปอดน้องนะคะ จะกลับมาอีกตอนไหนนะคะ โอ้ยแต่งตัวใหญ่เลยลูก คนเก่งของแม่ แต่งตัวใหญ่เลยนะคะ อืม หนูไม่เป็นไรนะ คนเก่งนะคะ น้องมีอาการ เอ่อ เมื่อเช้านี่นะคะ ชัดเจนคืออาการเมื่อเช้าเนี่ยค่ะ พอมีอาการปุ๊บ แม่ก็พาน้องไปที่โรงพยาบาลออมสินเลยค่ะ ไปตรวจดูก่อนว่าคืออะไร แล้วคุณหมอเห็นปุ๊บ คุณหมอบอกว่าต้องเอาไปแอดมิดเลย คุณหมอว่าอย่างนั้น แม่เกงก็พาไปเลยค่ะ ไปโรงพยาบาลอีกโรงพยาบาลหนึ่ง ไม่ใช่โรงพยาบาลเอกชัยนะคะ อีกโรงพยาบาลหนึ่งอะค่ะ อืม ตอนนี้หนูดีขึ้นแล้วนะคะ คุณหมอบอกว่า อ่า น้องอาจจะเป็นมาได้ อ่า หลายวันแล้ว แต่น้องไม่แสดงอาการนะคะ พอวันนี้น้องคงไม่ไหวแล้ว แสดงอาการออกมา พอแม่รู้ รู้ปุ๊บเนี่ย แม่พาน้องไปหาหมอทันทีเลยค่ะ เพราะว่าน้องข้าวสวยกินข้าวได้ปกติทุกวันเลยนะคะ กินข้าวได้ แต่ว่าอาจจะกินน้อยลงกว่าปกตินิดนึง แต่ว่าแม่ก็เอ๊ะ แปลกๆเหมือนกัน ข้าวสวยทำไมกินข้าวได้น้อยลงนะ อะไรอย่างนี้ แต่ว่าก็ ก็กินข้าว เมื่อเช้าก็กินข้าวค่ะ แล้วเสร็จแล้ว เอ่อ แล้วแม่ดูการหายใจน้องไม่ค่อยดีเลย ผิด ผิด ผิดแปลกมาก แม่ก็เลยรีบพาไปโรงพยาบาลออมสินก่อน โรงพยาบาลออมสินเห็นปุ๊บนี่ไม่ ไม่รับ ไม่รับดูแลเลยนะคะ โรงพยาบาลออมสินบอกว่าให้เอาไปแอดมิดเลยค่ะ ประมาณนี้ แต่ไปพอไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งหมอ พอหมอเจาะอะไรได้แล้วบอกว่าไม่ต้องแอดมิด ก็ให้กลับบ้านได้ แต่แม่ก็เลยรอ ให้น้องดูอาการในตู้ออกซิเจน สองชั่วโมงค่ะ ตอนนี้ก็กลับมาบ้านแล้วนะคะ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจ ขอบพระคุณทุกๆความเมตตาให้กับน้องข้าวสวยนะคะ เดี๋ยววันอาทิตย์หมอจะนัดอีกทีนะคะ ขอให้วันนี้ถึงวันอาทิตย์น้องไม่ต้องเป็นอะไรอีกเนาะนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ข้าวสวยแต่งตัวก่อนนะคะ สบายตัวขึ้นแล้วค่ะ